คือว่าเขาต้องการรายได้เพิ่ม แต่ว่าเป็นรายได้ที่เขาต้องทำได้แล้วก็อยู่ที่บ้านไม่ต้องมาเอาไปทำที่อื่นนะคะ เพราะว่าเขาไม่สามารถจะไปทำได้ ปกติเราก็ไม่มีช่องทางขายที่ได้มากกว่านี้
ดีแทคเน็ตทำกินเป็นโครงการที่สนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมผู้ประกอบการนะคะ เพิ่มยอดขายสร้างรายได้และมีตัวตนบนโลกออนไลน์ค่ะ จะมีหลักสูตรในการสอนเพื่อจะส่งต่อให้กับผู้เข้าร่วมอบรมเนี่ยด้วยกันทั้งหมด ห้า หลักสูตรด้วยกันค่ะ
รู้สึกดีใจมากๆที่มีคน มีคนเข้ามายื่นมือขึ้นมาเข้ามาช่วยเหลือเรื่องของการขายสินค้าเพื่อคนพิการนะนะคะ ตอนแรกเนื้อในป้าก็ไม่รู้แต่พอมาได้อบรมเนี่ยรู้สึก ดีใจดีใจมากๆเลยที่ได้ความรู้มากมาย นะความรู้เกี่ยวกับเรื่องการถ่ายภาพการ จะวางสินค้าวางเพจออกเพจทำอะไรแต่เมื่อไรเนี่ยป้าว่ามันมีประโยชน์มากเลย แล้วก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ชมรมจะสามารถ ขยาย การขายสินค้าให้มันมีรายได้เพิ่มขึ้น แล้วก็สามารถจะนำรายได้นี้ไปช่วยเหลือคนพิการได้กว้างขวางยิ่งขึ้นนะคะ
ซึ่ง ดีแทคเน็ตทำกินนะคะได้มีความร่วมมือกับพม.โดยกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะในการที่จะพัฒนาศักยภาพให้ผู้พิการกลุ่มอาชีพผู้พิการนะคะทั่วประเทศเลยนะคะได้มีศักยภาพมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเรายินดีที่จะให้บริการแล้วก็มีบริการระบบพี่เลี้ยงที่จะคอยติดตามและให้ข้อมูลต่างๆคอยตอบข้อซักถามข้อสงสัยกับผู้เข้าร่วมอบรมในโครงการของเราตลอดระยะเวลาเลยนะคะ
ก็ขอขอบคุณทาง ดีแทค แล้วก็พก.แล้วก็พม.นะคะ ที่ได้มีโครงการดีๆนี้ลงมาสู่ ชมรมเล็กๆในต่างจังหวัดในภูมิภาคนะคะ ก็ทำให้ ได้ มีความรู้นะ แล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือสังคมหรือคนพิการได้กว้างขวางยิ่งขึ้นนะคะ ขอบพระคุณค่ะ